Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit three, It was great, in the topic of writing. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งวันนี้เราจะเรียนอยู่ใน Unit three It was great แต่อยู่ในหมวดหมู่ของ writing คือการเขียนนั่นเองค่ะ Okay, if you're ready, let's start. ในช่วงเวลาที่เราทำข้อตกลงก่อนเรียนในช่วงนี้นะคะ ให้นักเรียนไปเตรียมอุปกรณ์การเรียน สมุดหนังสือเรียนและหนังสือแบบฝึกหัดด้วยได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการเสียเวลานะคะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม It was great และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ มีการศึกษาคำและประโยค มีการจดและคัดคำศัพท์ตามที่ครูผู้สอนกำหนดให้ สอง ก็คือทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนและหนังสือแบบฝึกหัด เพื่อส่งครูผู้สอนตามระยะเวลาที่กำหนด เพื่อทำการบันทึกคะแนนนั่นเองค่ะ สักครู่นะคะ โอเค let's start. อ่า มาดูเลยนะคะว่า lesson plan เรียนอะไรกันไปแล้ว Words and sentences ประโยค และคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสภาพอากาศเราเรียนไปแล้วนะคะ Number two is am are was were เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่งทบทวนแล้วก็สอบเก็บคะแนนกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ What's the weather like ก็คือถามเรื่องสภาพอากาศ มาดูกันนะคะวันนี้ writing เป็น special topic เป็นบทพิเศษเพื่อให้ฝึกเกิดการเขียนนั่นเองค่ะ อ่า นักเรียนมาดูเลยนะคะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ Open your English book on page number thirty-five อีกครั้งหนึ่งนะคะ Open your English book on page number thirty-five นักเรียนจะเห็นเลยว่าข้างบนเป็นการฝึกตอบคำถามก่อน เพราะฉะนั้นด้านล่างเป็นการฝึกการเขียนนะคะ โอเค มาดูเลยนะคะ Read Jane's diary and answer the questions อีกครั้งหนึ่งนะคะ Read Jane's diary and answer the questions มาอ่านและดูพร้อมกัน นักเรียนจะเห็นเลยว่าตัวที่ครูแพรทำเป็นอักษรสีแดงไว้ให้นั้นคือเป็นคำกริยาช่องที่สองที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ครูแพรจะอ่านให้ฟังแล้วเดี๋ยวเรามาแปลพร้อมกันนะคะ twenty-fifth May Dear Diary It wasn't a nice day yesterday because the weather wasn't good. In the morning, it was windy and cloudy. In the afternoon, there was heavy rain. My friend and I were in the park. We weren't happy because we didn't have our umbrellas. We were very cold and wet. อ่ะ มาดูเลยนะคะ มันเป็นไดอารี่ของเจน ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม It wasn't a nice day yesterday เราเรียนไปแล้ว wasn't เป็นประโยคปฏิเสธ ก็คือ เป็นยังไงคะ เมื่อวานไม่ได้เป็นวันที่ดีเลย เพราะว่าอากาศสภาพอากาศก็ไม่ได้ดีใช่ไหมคะ ในตอนเช้า in the morning it was windy and cloudy ในตอนเช้าสภาพอากาศเป็นยังไงคะ มีลมแรงและก็มีเมฆมาก In the afternoon there was heavy rain ในส่วนตอนเที่ยงเนี่ยก็เป็นยังไงคะ rain ฝนตก แต่ถ้า heavy ซึ่งแปลว่าหนักเข้ามา heavy rain ก็จะแปลว่าตกอย่างหนักใช่ไหมคะ My friend and I were in the park. เพื่อนของฉันและฉันได้อยู่ที่สวนสาธารณะ We weren't happy เราก็ไม่ได้มีความสุขเลย because we didn't have our umbrellas เพราะเราไม่ได้เอาร่มมาด้วย We were very cold and wet ทำไมคะ เราก็เลยหนาวมากแล้วตัวเปียกมาก เพราะว่าเราไม่มีร่มในการกันฝนนั่นเองนะคะ เอาล่ะ มาช่วยกันตอบคำถามนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งก่อน ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย was were จะต้องตอบเป็น yes กับ no แต่มาดูหลักการตอบกันนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่า was it a nice day yesterday? เมื่อวานนี้เป็นวันที่ดีไหม No ไม่ดี It wasn't a nice day yesterday. ไม่ เมื่อวานไม่ดีเลย นี่คือหลักการตอบคำถามนะคะ ต่อนะคะ What was the weather like in the morning? แล้วตอนเช้าสภาพอากาศเป็นยังไงอะคะ It was windy and cloudy. มีลมแรงแล้วก็มีเมฆมากนะคะ Number three. What was the weather like in the afternoon? แล้วตอนเที่ยงล่ะคะ สภาพอากาศเป็นยังไง It was heavy rain. ฝนตกอย่างหนักนะคะ Where was Jane in the afternoon? แล้วเจนล่ะอยู่ที่ไหนในตอนเที่ยง เจนผู้หญิงใช่ไหมคะ ต้องใช้ she. She was in the park. She was in the park. เธออยู่ในสวนสาธารณะ อันนี้เป็นการฝึกการตอบคำถามโดยใช้ were, was, wasn't แล้วก็ weren't อย่าลืมนะคะ เราจะใช้ was, were, wasn't แล้วก็ weren't เมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วนะคะ คราวนี้จะทิ้งเวลาฝึกการเขียนมาดูลักษณะการเขียนกันค่ะ And the last one, number five. Why wasn't Jane happy? ทำไมเจนถึงไม่มีความสุข ถาม why ก็ต้องมี Because she didn't have an umbrella. เพราะว่าเจนไม่มีร่มนั่นเองค่ะ โอเค คราวนี้เราจะเปลี่ยนนะคะ กลับมาใช้ we gonna use workbook on page number sorry ขอดูก่อน On page number twenty-seven เราจะใช้หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า read and complete ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ที่อยู่ในตารางนะคะ แล้วก็เอามาเติมให้ถูกต้อง คำศัพท์ในตารางก็จะมี birthday, guitar, great, friends, party, funny and food มาดูก่อนเลยนะคะ birthday แปลว่าวันเกิด guitar แปลว่ากีตาร์ใช่ไหมคะ great แปลว่าดี friends แปลว่าเพื่อน party แปลว่างานเลี้ยงใช่ไหมคะ funny แปลว่าสนุก แล้วก็ food แปลว่าอาหาร วันนี้จะไปอย่างเร็วเลยนะคะ มาดูก่อนเลยมาทำพร้อมกันนะคะ Dear Diary เขียนเป็นการเขียนถึง diary Today was a great day. วันนี้เป็นวันที่ดี ทำใส่ขีดค่าออกด้วยนะคะ I was at Dick house. ฉันอยู่ที่บ้านของคนชื่อ Dick. It was his birthday. วันนี้เป็นวันเกิดของเขานะคะ There were lots of friends there. ที่นั่นมีเพื่อนเยอะมาก The party was great. งานเลี้ยงมันก็เยี่ยมเหมือนกันเลยนะคะ And was delicious. Delicious แปลว่าอร่อย แสดงว่าก็ต้อง And the food was delicious.
Joe play Joe เล่นอะไรคะ Joe play the guitar. Joe เล่นกีตาร์ and we dance และพวกเราก็เต้น I talk to Joe and Jerry. ฉันพูดกับโจแล้วก็ Jerry. They are Dick friends. โจกับเจอรี่เนี่ยก็เป็นเพื่อนของ Dick นะคะ They were very funny. พวกเขาเป็นยังไงคะ เป็นคนสนุกสนาน Joe liked dancing but Jerry didn't. โจชอบเต้นแต่เจอรี่ไม่นั่นเองค่ะ เป็นการฝึกการตอบคำถามซึ่งเราจะได้ทำไปกันเรื่อยๆนะคะ โอเค guys, next is เป็นยังไงคะ Next is homework แต่ครูแพรทำการบ้านของนักเรียนให้ง่ายยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ การบ้านในนี้เราจะทำด้วยกันในชั่วโมงเรียนและส่งเลยนะคะ Homework: write a diary about nice day and use the words in the box. นักเรียนมาดูกันนะคะ ครูแพรทำไว้ให้ มีคำว่า nice nice แปลว่าดี good ก็ดี nice จริงๆ nice แปลว่าสวยงาม good แปลว่าดี warm อบอุ่นใช่ไหมคะ sunny แดดออก happy มีความสุข aquarium ก็คือ aquarium ใช่ไหมคะ and sea animals สัตว์ทะเล นักเรียนจะเห็นเลยว่า homework is in the student book on page thirty-five กลับมาที่หนังสือเรียนหน้า สามสิบห้า เราจะฝึกเรื่องการเขียน diary นักเรียนจะเห็นเลยว่ากรอบข้างล่างข้อ เจ็ด ของนักเรียนนะคะ เป็นยังไง มันโล่งโล่งโจ้งเลยนะคะ แต่ครูแพรจะทำให้นักเรียนง่ายขึ้นโดยการดูนะคะ ให้เอาคำที่อยู่ใน box เนี่ยเอามาใส่ให้เป็นเรื่องราวของ diary ที่ถูกต้อง มาดูเลยนะคะ twenty-sixth May twenty-six May นะคะ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมวันที่ ยี่สิบหก นักเรียนก็เขียนแล้วก็อันนี้เป็นไดอารี่นะคะ ที่ครูแพรฝึกเขียนให้นักเรียนเราจะค่อยๆ ฝึกไปกันทีละนิด แต่นักเรียนจะต้องจับคำศัพท์มาใส่เป็นไดอารี่ให้ถูกต้องนะคะ It was a nice day มี nice มาให้แล้วหนึ่งตัวเห็นไหม Because the weather was วันนี้เป็นวันที่ดี อากาศจะต้องดีมาก เพราะฉะนั้น because the weather นักเรียนต้องใส่อะไร สภาพอากาศใช่ไหมคะ ใบ้ให้แล้วนะ In the morning In the morning เป็นยังไงคะ ในตอนเช้า it was สภาพอากาศเป็นยังไงและเป็นยังไงนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอทวนใหม่ก่อน It was a nice day วันนี้เป็นวันที่ดี Sorry เมื่อวานเป็นวันที่ดี Because the weather was เพราะสภาพอากาศเป็นยังไงคะ ดี In the morning it was ต้องสภาพอากาศเป็นยังไงและเป็นยังไง My friends and I were in the ฉันและเพื่อนอยู่ที่ We were อะไรคะ because we love to see เพราะว่าเราได้ดูอะไรคะ เพราะฉะนั้นจับคู่ลงมาให้ถูกต้องนะคะ แล้วหน้านี้ก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูแพรตรวจ อันนี้วันนี้อันนี้เป็นการบ้านนะคะ เป็นการฝึกเขียนไดอารี่ที่ถูกต้อง โดยนักเรียนจะต้องเขียนลงไปในหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบห้า หรือจะเขียนในสมุดส่งก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ โอเค reference นะคะ ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลนะคะ ที่ใช้ประกอบการทำคลิปวิดีโอทั้งรูปภาพแล้วก็ข้อมูลต่างๆเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ค่ะ Okay guys, how's about today? Is kind of like quite difficult because you have to write by yourself. วันนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่านักเรียนจะต้อง <clears throat> ฝึกเขียนนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ You can do it. นักเรียนของครูแพรเก่งเสมอ อย่าลืมนะคะ เขียนเสร็จแคปหน้าจอส่งครูแพรเพื่อทำการบันทึกคะแนนด้วย And you can contact me here, YouTube, Facebook and also Line นะคะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่ใช้ในการติดตามก็คือเข้าไปใน Facebook และพิมพ์ English with Cool Prae นะคะ ก็จะเจอช่องทางในการดูคลิปชมคลิปวิดีโอของครูแพรตั้งแต่ชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ ไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งแต่ละคลิปเป็นการนำเสนอเนื้อหาภาษาอังกฤษโดยใช้หนังสือ Smile ทั้งสิ้นค่ะ And I will see you next class. Have a great day, everyone. Take care yourself. สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ.